เฮ้ยเฮ้ยจังเฮ้ยเฮ้ยังยเฮ้ยจังเย้ังเนเฮ้ยเฮ้ย้ยยเฮ้ยเฮเฮ้ยเฮ้ยเอยเฮ้ยเฮ้ยเย

้ใช่สิผู้กันไปเถอยสารรถเสือเอกเรื่องไม่ชอบมุล้งน่คืนเนี้ยเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะรถเสือจาาแด๊ครับนี่มันไม่ค่อยมันแสงมันไม่เข้าไม่ค่อยมองเห็นว่ะแสงไม่เข้ามันไม่ค่อยเห็นหรอเดะเดะน้องนี่เนี่ยน้องไม่เอาแล้วพอ